รับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ ทำง่ายและมั่นคง
ค่ะ กลับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยช่วงที่สองนะคะ เมื่อสักครู่เราได้คุยถึงเรื่องของ เฟอรี่ซ็อค นะคะ ว่ามีคุณสมบัติดีอย่างไรบ้าง วันนี้นะคะเรามีผู้ที่ใช้ เฟอรี่ซ็อค แล้วนะคะ แล้วก็อยากที่จะมาเล่าประสบการณ์ของเธอให้เราฟังนะคะ ก็ขอแนะนำให้พบกับคุณธนพรสัมพันธรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ก็นะคะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ หลายๆท่านนะคะ ใช้สินค้าดีแล้วบอกต่อนะคะ คุณธนพรนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ไม่ทราบว่าได้รับการบอกต่อจากท่านท่านใดบ้างคะ
จากอ่าคุณเฟิร์นนะคะ
คุณเฟิร์นนะคะ คือเป็นสมาชิกของเจ
ค่ะ ค่ะ
เอ็น ซี Joy and Call อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าตอนที่แนะนำเนี่ย คุณพี่มีปัญหาสุขภาพตัวไหนบ้างคะ
ก็มีปัญหาเรื่องไทรอยด์อะค่ะแล้วก็ไมเกรนเป็นคนที่นอนหลับยากอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
นอนไม่หลับและเหนื่อยง่ายอะค่ะ
เหนื่อยง่าย
ค่ะ
ค่ะ เป็นมานานหรือยังคะไทรอยด์ที่ว่าเนี่ย
ก็เป็นมาประมาณยี่สิบห้าปีอะค่ะ
โอ้ ยี่สิบห้าปี
ค่ะ
อืม เรียกว่าอยู่กับความที่เรียกว่าการไม่มีความสุขมาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้าปีนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากใช้ เอ่อ ที่ว่าเป็นเนี่ย แล้ว แล้ว แล้วเรามาเจอผลิตภัณฑ์เนี่ยตัวไหนบ้างคะที่คุณพี่ได้ใช้อะค่ะ
ก็เจอถุงเท้าเนี่ยค่ะเพราะว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องอ่าปวดน่องแล้วก็เป็นตะคริวค่ะปวดเข่ามาตลอดค่ะ
ถุงเท้า เอาปวดน่องด้วยตะคริวด้วย ค่ะ แต่ว่าที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้คิดถึงเรื่อง
ค่ะ
เรื่องไทรอยด์หรือเปล่า คิดถึงเรื่องของการมีปัญหาเรื่องตะคริว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ คือไม่ได้คิดเรื่องคอ
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อ่าต้องไปหาหมอนวดขวาเท้าตลอดอะค่ะต้องต้องคือต้องมีหมอนวดประจำกายอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือต้องนวดเท้าตลอด
ค่ะนวดเท้าตลอดค่ะ
ค่ะ
พอดีโชคดีมาเจอผลิตภัณฑ์ที่ดีๆจากคุณเฟิร์นนะคะแนะนำให้ใส่ถุงเท้าอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
นวด นวดเท้าตลอด แล้วอยากทราบว่าจากถุงเท้าเนี่ยที่ใส่เนี่ย
หลังจากใส่ไปแล้วได้ไป
อ่า
ค่
นวดเท้า
เป็นยังไง
ะ
อีกไหม
บ้าง เรื่อง เรื่อง เรื่องปัญหาที่ว่าตะคริวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดีขึ้นไหม
ค่ะ ตอนนี้มีหมอนวดคนใหม่ที่ติดตัวตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
คืออะไรคะหมอนวดคนใหม่
ค่ะ ก็ เพราะถุงเท้าไง
ก็คือถุงเท้า
อ๋
คะ
อ๋อค่ะ
อ
ก็ช่วยลดอ่าตะคริวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อ่าอาการปวดแข้งปวดขาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ดีขึ้นคือลืมไปเลยว่า เฮ้ย ฉัน
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องตะคริว หรือว่า
ค่ะ
หรือว่า เออ ไม่ต้องไปนวดแล้วปวด
เคยปวดขามาก่อน
ค่ะ
ขายังมีอยู่ไหม
ก็ไม่มีอาการแล้วอะค่ะ
ไม่มีอาการแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วที่บอกว่าไทรอยด์ ที่เมื่อสักครู่คุณพี่ว่าไทรอยด์
ค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน
ค่ะ ก็บราอัพอ่าช่วงช่วงบนนะคะ
อีกหรือเปล่า อ๋อ อีก อีกตัวหนึ่งคือนอกจากถุงเท้าแล้ว
ค่ะอีกตัวหนึ่ง ค่ะ
ใส่บราอัพด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เดิมมีปัญหาเรื่องปวดไหล่
อืม
ความไม่มั่นใจอะค่ะ เดินหลังค่อม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พอได้ใส่อ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำให้อ่า
ค่ะ
อ่า มั่นใจมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือรู้สึกว่าเอ่อที่เรามีปัญหาเรื่องไทรอยด์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะก็ดีขึ้นทราบว่าเมื่อช่วง
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีที่เป็นเนี่ยถ้าถ้าสังเกตที่คอของคุณพี่ธนพรเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเอ่อจะ
ค่ะ ค่ะ
จะใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ค่ะ
จะมีก้อนเนื้ออยู่นะคะแต่คุณพี่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยใหญ่กว่านี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะตอนนี้คือที่ผ่านมาเนี่ยใช้มาบราฮับมานานแค่ไหนคะ
ก็ใช้มาก็เป็นปีอะค่ะ
เป็นปีถึงปีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เกินค่ะเกินปีค่ะ
ประมาณปีกว่า
ปีกว่าค่ะ
นะคะ คือใช้ถุงเท้าก่อนแล้วถึงมาใช้บราฮับที่หลังใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วรู้สึกเลยว่าสังเกตได้ยังไงคะว่าจากที่แบบ ยี่สิบห้า ปีที่อยู่กับเรามามันเล็กลงนี่
ค่ะ ใช้สายวัด
สัง
วัด เพราะเป็นช่างตัดเสื้อค่ะ
ใช้สายวัด อ๋อ ใช้เป็น
พอใช้สายวัดวัดแล้วสังเกตอาการของตัวเองค่ะ
อ๋อ before after เลยทีเดียวมีรูปใช่ไหมคะมีรูปที่เมื่อก่อนนี้จะ
ค่ะ ค่ะ มีรูปค่ะ ค่ะ
หาว่ามีก้อนเนื้อที่ใหญ่กว่าปกติไม่ทราบว่าคนที่เป็นไทรอยด์นี่จะยังไงคะจะมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือมีความเครียดอะค่ะ
ก่อนหน้านี้
แล้วก็อาการก็คือนอนไม่หลับ แล้วก็ไมไมเกรนตามมาด้วย
ค่ะ
ค่ะ ก็ ก็ทำอยู่ที่จอยแอนคอยก็ดื่มสมุนไพรจีนด้วยอ่าดื่มยงเหิงด้วย
อืมลืมโยงเหิงด้วย ค่ะ
แล้วก็ใช้บาร์อัพช่วยด้วยอะค่ะ
ใช้บราอัพช่วยด้วย
ค่ะ
ตัวตัวพี่
สุขภาพภายนอกภายใน
ตัวพี่ธนพรเป็นคนที่ต้องเดินเนื่องจากเป็นช่างเย็บผ้า
ค่ะ ค่ะ ใช
อ๋อ
บางทีต้องไปไปตลาดสำเพ็งหรือเราต้องไปหา
่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ผ้า
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องต้องเดินเยอะหน่อย
ค่ะ
อืม
มีวันหนึ่งก็พี่เขาก็มาถามว่าพี่อะเดินเยอะนะเดินไกลนอกจาก
ค่ะ
ค่ะ
ว่าต้องเดินตามตลาดเพื่อที่จะไปหาผ้ามาเย็บให้ลูกค้า
อืม แล้วเวลาใช้จักรนี่ต้อง
ค่ะ
ต้อง
เท้า
ค่ะ
ใช้เท้าอีก
ค่ะ
ขยับตลอดเวลาด้วย
ต้องใช้เท้าอีก
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วพี่เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าพี่ใช้แล้วเนี่ยตอนนี้พี่ไปหาผ้ากลับมาปกติไปเวลาไปหาผ้ากลับมาต้องหยุดหยุดเพื่ออะไรว่าหยุดต้องนวดเท้าก่อนแล้วพัก
อืม
ค่ะ
แล้วเสร็จวันรุ่งขึ้นจึงจะทำงานได้
อือฮึ
ก็บอกโอ้อย่างนี้ก็ดีนะหลังจากพี่ไปใส่แล้วพี่เป็นยังไงก็เล่าให้เขาฟังว่าพี่ต้องเทสกับตัวพี่ก่อนว่าวันแรกพี่มีอาการยังไงวันที่สองวันที่สามแล้วพี่สังเกตว่าพี่ไปตลาดกลับมาหรือว่าพี่ไปเรือนกลับมาเนี่ยพี่ยังไม่ต้องเอ่อยังไม่ต้องไปนวดฝ่าเท้าดูซิว่าพี่จะลืมมันไหมหรือ
ค่ะ
มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ใช่แล้วพี่ก็บอกว่ากลับมาเย็บผ้าทำอะไรได้เลย
อืม
แล้วยังไปตลาดได้ด้วยแล้วก็เสร็จ
อืม
ค่ะ
บอกว่าพี่ขับรถไหมมีรถแต่พี่ขับไม่เป็นเพราะว่าพี่ขับไม่เป็นหรือพี่ขับไม่ได้นะตอนนั้น
อืม
พี่ขับไม่เป็น
เอาไว้ขับไม่เป็น
เออพี่ขับไม่เป็น
ค่ะ
อ่านอกจากถ้าไม่มีใครส่งก็ต้องนั่งรถประจำทางหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
พี่ก็เล่าให้ฟังว่าซื้อของคนเป็นแม่ค้าไปถึงตลาดทีก็ต้องยกของเยอะๆ
อืม
ค่ะ
เพราะว่า
หิ้วของหนัก
หิ้วของหนัก
ค่ะ
เพราะตัวพี่เขาในเฟิร์นรู้ว่าตัวเฟิร์นเองก็เป็นภูมิแพ้เป็นอะไรเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
เป็นภูมิแพ้เป็นไมเกรนนะคะโลหิตจางนะเหมือนกับพี่เขาแล้วก็เป็นไซนัสก็เฟิร์นก็พูดไม่ค่อยชัดพี่เขาตอนนี้เสียงดีเนาะสมัยก่อนเราคุยกันเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างจะต้องเข้าใจในความรู้สึกว่าเราเป็นคนป่วยอะ
สมัยก่อนนี่คือปีกว่าที่ผ่านมาก่อนที่จะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ตอนนี้ถือว่าพี่เขาสนทนากับเราเนี่ยจะสนแบบแบบเราไวๆไม่ได้พี่ก็จะหายใจไม่ค่อยทันหรือว่าหายใจไม่คล่อง
จากต่อมไทรอยด์ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แล้วนี่ก็คือช่วยเหมือนว่าช่วยพี่เขาพูดเพราะบางทีพี่เขามีปัญหาพี่ก็จะโทรมาถามหรือโทรมา
เป็น call center
ใช่ว่าพี่ทำอย่างนี้พี่ทำถูกไหมนะพี่วันนี้พี่ขอใส่ถุงเท้าด้วยพี่ใส่บาอัพนอนด้วยได้ไหมบอกได้ไม่เป็นไรนะวันนี้พี่เป็นพี่เป็นไมเกรนพี่เอาเสื้อมาใส่ใต้หมอนได้ไหมตอนนี้ก็ทำทุกวิถีทางเลยเนาะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็คือทำทุกอย่างตามที่คุณควรแนะนำคือกลัวการผ่าตัดคือไม่ไม่ชอบไม่ชอบการผ่าตัด
คือคุณหมอแนะนำให้คุณพี่ผ่าตัดแล้วเหรอคะ
แนะนำให้ผ่าตัดมาตลอดแต่ว่าอะไรที่เป็นแพทย์ทางเลือกก็จะทำทุกวิถีทางที่ไม่มีการผ่าตัด
ค่ะ
เนื่องเนื่องจากพี่เขามีคุณหมอนัดผ่าตัดแล้วพี่บอกว่า พี่มีเวลาอยู่เท่านี้ถ้าพี่ใช้สินค้าแล้วแล้วพี่จะกลับไปดูว่าคุณหมอจะต้องให้พี่ผ่าตัดหรือเปล่าแล้วพี่เขาเป็นคนที่ละเอียดละอ่อนกับ ตัวเองมากก็เลยต้องเอาสายวัดวัดคอตัวเองอยู่ตลอดเวลา
เช็คอยู่ว่าวันนี้ ลง
ว่าวันนี้ไปกี่เซนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็พี่ก็จะละเอียดตรงนี้แล้วก็พี่เขาก็บอกว่าเออวันนี้พี่หายใจ ลึกไม่เป็นไรไม่เหนื่อยนะคะเดินไกลก็ไม่ปวดขาได้มาหลายๆเรื่องแล้วไปหาคุณหมอคุณหมอบอกก็ไม่ต้องผ่าตัดเพราะพี่เขากลัวว่าเดี๋ยวผ่าตัดแล้วไม่ไม่รู้ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วปกติถ้าคุยกันเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี่สงสัยคุยกันคงไม่นานใช่ไหมคะจะรู้สึก เราเหนื่อยเราเราล้าเราเสียงอะไรจะไม่ใช่ใช่ไหมคะคุณเฟิร์น
เสียงจะไม่เป็นอย่างนี้เสียงพี่เขาจะ เป็นเรารู้ว่าเสียงพี่เขาพูดอยู่ข้างในแล้วพี่ก็จะพูดดังๆเนี่ยมันจะเหนื่อยมากมันจะ แล้วพูดสักพักเหมือนมันเป็นไมเกรนแล้วพี่ก็จะต้องปวดหัวไง อาการของพี่เขาก็ถ้าพูดเยอะจะปวดหัว เพราะว่ามันจะมันจะ
ทุกโรคเลย
ใช่
ทุกสิ่งอย่างทั้งภูมิแพ้ด้วยไมเกรนด้วย
ค่ะ แล้วหนูยังบอกเลยว่าพี่น้ำในหูไม่เท่ากันหรือเปล่าทำไมว่าชอบปวดหัวพี่เขาบอกว่ามีแต่เรื่องนี้พี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปเช็คดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยกันมา นานพอสมควร นะคะวันนี้ก็เห็นพี่อย่างนี้ก็ดีใจ
ค่ะ
แล้วยังมีมาแนะนำลูกค้าที่มาเย็บผ้าอีกเยอะ ได้ไปเยอะ
ใช่ไหมคะใช้ดีบอกต่อแล้วเป็นไงให้แนะนำคนที่ เข้ามาแล้วเขาประทับใจสินค้ายังไงบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วอะลูกค้าที่มาตัดเสื้อก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ อ่าอกหย่อนคล้อยมั่ง ปวดหลังปวดเอวก็ทุกท่านจะต้องซื้อบราอัพค่ะ
ค่ะ หลากหลาย อืม
จะต้องซื้อถุงเท้า
อืม
ไปใส่อะค่ะ
ก็เลยได้แนะนำต่อ
ค่ะแนะนำต่อ
แล้วก็อาชีพของเราก็ได้พบปะผู้คนอยู่แล้วนะคะก็ง่ายเลยนะคะแต่การที่ได้เปิดโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบประกอบกับของ
ค่ะ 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 ค่ะ
เจ เอ็น ซี Joy and Coin ด้วยนะคะเราก็มีสินค้านะคะก็ดื่มยาด้วยนะคะดื่มหยงเหิงด้วยสมุนไพรด้วยนะคะได้เอ่อเรื่องของชุดอะไรอะบาร์อัพด้วยนะคะเรื่องของ
ค่ะดื่มสมุนไพรด้วย ค่ะ ค่ะ
ถุงเท้า
ถุงเท้าด้วยนี่อย่าลืมชุดชั้นในด้วยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะเรา
ต้องตอนนี้เฟอร์รี่พี่เขาก็ขายไปเยอะละ
ค่ะทั้งท่านหญิงท่านชายแต่บอกว่าผู้
ค่ะ
ค่ะ
หญิงใช้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
กางเกงในพี่อย่า
ค่ะ
กางเกงใน
ลืมค่ะ
ค่ะ
กางเกงชั้นใน
ค่ะกางเกง
ค่ะ
ค่ะ
ชั้นในของคุณผู้ชายผู้หญิงเราไม่ได้แบ่งเพศนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านพอใจที่จะใส่แบบไหนก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วน้องเฟิร์นขอย้ำว่าสุขภาพดีเพื่อหยงต้องทานหยงเหิงนะคะหุ่นท่านจะดีนะคะท่านต้องใส่เฟอร์รี่นะคะ
อืม
จะช่วยท่านได้แล้วหน้าตาดีที่ไหนไม่มีขายที่นี่ไม่ต้องไปหาซื้อค่ะที่นี่นะคะ
ค่ะ
สวยตั้งแต่ข้างในยันข้างนอก บุคลิกดีรายได้ดีหน้าตาดี อารมณ์ดีได้ทุกอย่างที่ดีอ่ะคือที่ใจอ่อนคอยเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ไม่ทราบว่าพี่ธนพรมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ค่ะก็ จากประสบการณ์ที่ธนพรได้ใช้ถุงเท้าแล้วก็บราอัพ ใช้ดีแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพของธนพรได้เยอะก็เลยแบ่งปันประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็น sideline แล้วก็เป็นทีมงานก็ มาใช้เหมือนที่ดิฉันใช้อะค่ะใช้ดีก็เลยบอกต่อก็ทุกคนสามารถ
ค่ะ อืม
มีรายได้เพิ่มขึ้นจาก สินค้าของคุณเฟิร์นเนี่ยค่ะ
แปลงรายจ่ายให้เป็นรายรับด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วบอกต่อด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานก็มีรายได้ด้วยใช่ไหมคะทราบว่าขายได้จำหน่ายได้บอกต่อได้นี่เป็นหลักร้อยตัวเลยทีเดียว
ค่ะ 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 ค่ะดิฉันก็ใส่ฟรีอะค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะก็ว่า
<laughs> ดิฉัน
ใช้ดีบอกต่อใช่ไหมคะก็มีรายได้เข้ามาเรียกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จใกล้เป็น manager แล้วด้วยใช่ไหมคะอีกไม่กี่กี่เรียกว่ากี่รหัสเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะท่านแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์กับเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นะคะอย่าลืมนะคะโอกาสดีๆที่ไม่รู้จบกับ Joy and Coin ท่านสามารถสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้ที่ call center ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด หรือตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสามคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง